Class A นะครับ แดงดับสับเกียร์
เขาบอกพี่กุ๊กสู้ๆ
ออกตัวไปแล้วครับ holeshot โอ้โห ยกล้อออกไปเลยฮะ
ทำมาจากบุญชูสู้ๆทางบ้านพิมพ์เชียร์มาครับ
หมายเลข 818 นะครับ เกียรติศักดิ์นุ่งสงนะครับ อ่ะเปลี่ยนแล้วครับ
จาก
เปลี่ยนแล้ว
โกธรรมกาสปีด 800 ซิกสปีดพาร์ท 71 เพลสฮิปโป
เดี๋ยว
CDI BRD Racing Team ประเสริฐยานยนต์ เกียรติศักดิ์นุ่นสง ขึ้นนำอยู่ป่ะครับ
ตำแหน่งเปลี่ยนแล้วค่ะตำแหน่งเปลี่ยนแล้ว
เป็น holeshot ครับเมื่อกี้ฮะ
อ๋อเป็น holeshot นะครับของเกียรติศักดิ์นุ่นสงครับ สิงโค้งเดียว พอโค้งแรกขึ้นนำปุ๊บที่เหลือไปให้ผมประกาศชื่อซะหน่อย เขียวเขียวมาแบบนี้รถหมายเลขอะไรครับน้องน้อย
91 ค่ะ หมายเลข 91 นะคะ คุณสหชัยแก้วจตุราพรค่ะ
สวนขิงวันนี้แรงจริงๆนะครับอยู่ในระดับหัวแถวหลายคันเลยสำหรับรถสวนขิงเรซซิ่งทีม
โอ้โห
แล้วรู้สึกว่าเขาจะนำยืดไปเลยนะคะสำหรับ
ยืดยาวมา
ครับตอนนี้ 818 กำลังถูกไล่จี้จากมูหลงชื่อเจ้าจากพิโซนครับ YZF R3 ทิ้งยาวๆมาเลยครับ ในรุ่นนี้นะครับทางพิโซนส่งนักแข่งต่างประเทศมา2ท่านนะครับ
จ้ะด้วยรถแข่ง 2 รุ่นนะคะ เป็น Ninja 400 แล้วก็ YZF R3 ค่ะ
โอ้แจ๋วจริงๆอะทีมของพิโซน เดี๋ยวดู บทสรุปในรอบแรกครับ เวลาที่เร็วที่สุด โอ้ในรอบนี้ครับ
เมื่อวานน่ะหนูได้ถามพี่ซีดไปว่าทำไมถึงเรียกว่า Super Sport 400 ทั้งที่มันอยู่ในคลาสของ 400 นะคะแต่พี่ซีดให้เหตุผลว่า
ที่ Super Sport 400 ฮะ อยากรู้ว่าทำไมเราเรียกว่า Super Sport ทั้งที่มันเป็นรถสปอร์ตเฉยๆ
ถูกต้องใช่ค่ะ
รอดูเวลาครับผม นี่ lap แรกครับ1นาที11 ครับ
โอ้โหสุดจัดครับ
โอ้โห ที่ห่างคู่แข่งอันดับ 2 และอันดับ 3 ประมาณ 3 วินะครับสำหรับอันดับ 1
โอ้ย 119เอกพันธ์ยอดเพชรเมื่อกี้เกือบไปแล้ว
หมายเลข 91 นะครับ น่าจะเก็บโพเดียมที่ 1 แน่นอนนะครับ ถ้าขี่ pace ประมาณนี้นะครับ
อุ้ย1 นาที 08 ครับ
ทิ้งห่างคู่แข่ง 3.6 วิ และมีแนวโน้มว่าจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แล้วรู้สึก
แรงจริงๆครับสำหรับสาชัยแก้วจตุรพรคอนสกินินจา 400 สวนขิงเรซซิ่งทีม
ซึ่งทีมนี้เขาส่งมาเป็นหัวแถวนะคะในหลายๆรุ่นทีเดียวนะคะสำหรับสวนขิงเรซซิ่งทีม
เอาละครับ818ครับเดี๋ยวให้ OB จับในกลุ่ม 3 4 5 หน่อยครับโอ้โหสู้กันมันเลยครับนักแข่งต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ สำหรับ มูหลงชื่อเจ้าจาก pit zone และหนีเทียนครับจาก pit zone ครับเนี่ยครับ
เนี่ยในกลุ่มอันดับ 2 3 4 เนี่ยเป็น
3 4 5 3 4 5 เพ่ราะ2ทิ้งห่างมาแล้ว
ใช
อันนี้ครับ3
จริง
4 5 ครับ
3 4 5
ต่างชาติล้วนๆครับ
แต่รู้สึกว่าจะมี
ชาตินี้ครับไม่ใช่ชาติหน้าครับ
ชาตินี้ครับ
มี CP2 อ้าวต่างชาติ2คันครับมีต่างด้าว1คันครับ
รู้สึกจะมีกองเชียร์ CP2 ข้างหลังมากระซิบข้างๆ
ต่างชาตินี่เป็น pit zone ครับ ส่วนต่างด้าวนี่เป็นธีรพงศ์ครับ <laughs> ถ้ามันออกจากรถมามันจะเอ้ย เอาแล้วครับ CP2 ครับถูกต่างชาติประกบหน้าหลังเลยครับ pit zone ประกบหน้าหลังครับ CP2 อยู่กลาง
รุ่นต่อไปนะครับ Super Sport 400 cc Class B ครับ Super Sport 400 cc Class B นำรถไปติดทานเลยครับเอ้ยนำรถไปที่ปากทาง pit ครับผม Super Sport 400 cc Class B ครับนำรถไปที่ปากทาง pit ครับ Super Sport 400 cc Class B นำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนครับด่วน
เอา รู้สึกว่า CP2 เขากองเชียร์ด้านหลังเรามาแรงนะคะพี่ซีด
ครับผมอีกสักพักจะให้ภาคแทนนะฮะ
เขา นี่เขากำลัง
เอาละครับอันดับเปลี่ยนแล้วครับ
โอ้ยนี่ ใช่ค่ะ CP2 แซงขึ้นมาเป็นอันดับที่ 3 แล้วค่ะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 4 รอบสนามนะคะ ยังเหลืออีก 3 รอบสนามอะไรก็เกิดขึ้นได้
ออกมาแล้วครับอันดับ2ครับผม โอ้โหห่างอยู่ครับ3 4 5นี่นะครับเกมความมันอยู่นี่หมายเลข195ฮะ ชิงอันดับ5ครับผมใครจะเป็นคนสุดท้ายได้ยืนบนโพเดียมคือกลุ่มนี้นะครับ1 2 3 4โอ้โหติดกันมา3คันครับ
รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นไฮไลท์อย่างที่บอกนะคะเป็นรุ่นที่อะไรก็เกิดขึ้นได้จะมี
Super Sport 400B นะครับ Super Sport 400 Class B นำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนนะครับนำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนเลยครับเข้าก่อนมีโอกาสนะครับถ้าปากทาง pit ปิดแล้วช่วยไม่ได้นะฮะ Super Sport 400 cc Class B นำรถไปที่ปากทาง pit ครับ กลับมาชมเกมกันต่อฮะ
พี่ซีดดู
โอ้โหกลุ่มหลังนี่เขา
ใช่
เหนียวแน่นเขาคุยกันขี่ไปหรือเปล่าขี่ไปคุยไป
เหมือนเขานัด ใช่เหมือนเขานัดกันมาเขามากันเป็นหมู่คณะค่ะ อันดับหนึ่งทิ้งห่างไปแล้วนะทำเวลา
อันดับ1 ลอยลำครับ Best Lap นี่
ใช่
1.08 ฮะอันดับ2 1.09 นี่ขี่เท่าเวลาตัวพันเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะเท่ากับเวลาตัวในรุ่นของ Super Sport 1000 ซีซีเลยเนาะ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้
มาแล้วครับ1กับ2เขาขี่ชิวๆแล้วฮะ1กับ 2 อยู่ที่ 3 4 5 ตรงนี้ครับเปลี่ยนกันไป195เบียร์ออกข้างนอกครับ
ครับ โกท่ามากา โอ้โห pit zone Underdog ครับ
4 3 ครับเข้าไปข้างในครับ
ไล่เข้าไปแล้วครับ
195 ตอนนี้เป็นอันดับ3อยู่แล้วชี้ออกไปแล้ว
โอ้ยพี่ต้องพากเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่านักแข่งตอนนี้
ภาคเป็นภาษาอังกฤษ โอเค
เป็นภาษาอังกฤษครับ
โอเค
195 is a turn right แซงภาษาอังกฤษว่าไงนะพี่
พาด
pass นะครับผม
เดี๋ยวเราควรพากกี่ภาษาดี
สามภาษาของหนูเอาเป็นภาษาอินเดีย
3ครับ ไทยจีนญี่ปุ่นครับ
ท่านสามารถกดเปลี่ยนภาษาได้ที่ด้านล่าง
ได้ที่ปุ่มรีโมทคอนโทรลของท่านนะครับ
มาแล้วฮะ
มีท่านหนึ่งพิมพ์มาครับบอก9119งวดนี้จะจัดให้หนักเลย <laughs> ใจเย็นนะครับอันนี้แข่งรถนะฮะ โอ้โหจัดเต็มครับ
เหลืออีกหนึ่งรอบสนามนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในรุ่น Super Sport 440 440 Class A ค่ะ
Final lap ครับรอบสุดท้าย
Super Sport 400cc ครับ Super Sport 400cc Class B Super Sport 400cc Class B Please bring your bike to the gate. Please bring your bike to the gate. You have few minutes left. You have few minutes left. Super Sport 400cc Class B. Please bring your bike to the gate.
อันดับที่หนึ่งนี่เขาฉีกยาวๆเลยนะคะ เราก็
โอ้ class A เร็วจริงๆครับ1นาที08ครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่
เร็วมากครับ สหัสชัยสวนขิงที่นี้ครับโพเดียมมี5อันดับครับ pit zone จะขึ้น 4-5 หรือจะเป็น Underdog มาดับฝัน pit zone ครับ รอบสุดท้ายครับ1 2 3ไม่ห่วงแล้วครับ สวนขิงโกธรรมกา ID Helmet CP2 Racing Team แน่นอนตอนนี้ห่วงอันดับ 4 5 6 ครับ
แลบสุดท้ายครับ
เฮ้ยหัวเรืออินโดหัวเรือโอ้เต้นหัวเรือ สหัสชัยครับแล้วดูครับ
เรา
CP2 จะขึ้นได้ไหม ไม่ได้ครับไม่ทันครับ และตอนนี้นะครับ
4 5 6 โอ้โห
pit zone ครับ pit zone 2โพเดียมครับ4กับ5โอ้โห very good pit zone โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ อ้าวแล้ว Underdog เกิดอะไรขึ้นครับราชัด Underdog ราชิตจาวารี รถน่าจะมีปัญหาครับโอ้โหทำให้ pit zone ครับตามหวังครับ อันดับ 5 เป็นนักแข่งจากต่างชาตินะครับ มูหลงชื่อเจ้าจากพิโซน อันดับ 4 เป็นหนีเทียนครับจากพิโซน อันดับ 3 เป็นธีรพงษ์งามไพโรธครับ ID Helmet CP2 Racing Team อันดับ 2 ครับ โกธรรมกาสปีด 800 ซิกสปีดพาร์ท71 เพจฮิปโป CDI BRD Racing ประเสริฐยานยนต์ เกียรติศักดิ์นุ่นสงโทษนะฮะ อันนี้ชื่อทีมแข่งหรือกองพระป่าครับพี่ <laughs> สปอนเซอร์พี่ยาวขนาดนี้ และ the winner นะครับ สหชัยแก้วจตุรพร
Super Sport 400 cc Class B นะครับ
ส่วนขิง Racing Team
ปากทาง pit เปิดนะครับ ปากทาง pit เปิดแล้ว ปากทาง pit เปิดครับ
สำหรับรุ่นถัดไปนะจะเป็นรุ่น Super Sport 400 cc Class B นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นไฮไลท์เหมือนกันนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 28 grid start เลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกมี Time Limit ด้วย เมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะมี
ก็ class A ขี่ 1นาที08อะใครจะไปอยู่
Qualify
class A
แล้วเมื่อวานนี้มี Qualify ทะลุไปด้วยนะ ในรุ่นของ Super Sport 400 cc Class B อะค่ะ
อุ้ย28 คัน เต็ม grid นะครับ grid มี 30 นะฮะ
แน่นเอียดเลยค่ะ
หนูน้องน้องครับ น้องพิตตี้ครับ ไม่ต้องทาแล้วลูกครีมกันแดด กินเลยลูกไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวปกป้องหนูไม่ทันลูก กินแบบโยเกิร์ตเลยลูกท่านผู้บริหารไวส์ลงไปในรุ่นนี้มีรถแข่งด้วยใช่ไหมครับ ท่านผู้บริหารครับ โอ้
พิธีกรจะลงไปสัมภาษณ์ด้านล่างก็ได้นะ
ไม่ได้ขยันขนาดนั้นครับ เอาครับในรุ่นนี้ครับ Super Sport 400 cc Class B Time limit นั่นคือเวลา 1 นาที 17 วินาที ท่านใดขี่ 1 นาที 16.999